ดีค่ะพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ
เป็นบ้านหลังแรก
พบกับช่องวิษณุกระสุนเดินอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อ่ะน้องมาพังบ้านเรานะคะ
ตอนแรกเราสร้างแบบไม่มีห้องแบบ เราสร้างแบบ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในห้องเลยไหมคะ
เล่นๆไป เฮ้ยทำอะไร
ค่อยเข้า เอาก็ถ่ายคลิปไง
ตอนนี้ผมก็จะถ่าย
โอเคนะคะ เรามาเล่นทายคำถามกันเถอะ
เกม
ตัวอะไรเอ่ย ใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงิน ทายก็คือ กระทะทอดวาฬสีน้ำเงินนะคะ โอ้ยเราไม่เล่นกันแล้วทุกคน เห็นไหมมีแต่คนกลัวเราเราถีบอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วเวลาเราจะเล่นเกมแล้วเราจะถ่ายเกมยังไงเราเราผ่านรหัส
มีนะคะมีนะคะ
เราผ่านรหัส
เรามีอีกเครื่องหนึ่งนะคะป่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตามเรามาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปลโทรศัพท์คอยมานะคะ
อ่า แล้วพี่จะใช้เล่นเครื่องอะไรแบบ
โอเคนะคะ เดี๋ยว เรามาถึงบ้านเราแล้ว เห็นไหมเดินแป๊บเดียวก็ถึง นี่นะคะ แม่เราหลับอยู่ เราต้องแอบย่องๆเข้าไปนะคะ นี่ค่ะเราจะค่ะ สับมา หนูน่าจะไม่เคย โอ้ย แม่เรา โอ้ย ทุกคน คือเรา เนี่ยค่ะ ไม่อยากจะโม้อ่ะ โอเคนะคะ ไป เราจะเล่นเกมกันนะคะ นี่ไงถึงห้องเล่นเกมแล้ว
เบอร์โทรอ่ะ บายบาย
นี่นะคะ
ตอนนี้นะ ผมก็เริ่มจะเป็นยูทูบเบอร์คน
นี่ ได้โทรศัพท์แล้ว
ช่อง ช่องผมกำลังจะสมัครยูทูบเบอร์
นี่นะคะ
แต่ผมเข้าไลน์ไม่ได้อะยังไม่เป็นยูทูบเบอร์ไว้วันหน้า
มาเดี๋ยวสมัครให้พี่เรา
แต่ต้องต้องมีเบอร์ต้อง
พี่ลาโต้มาเดี๋ยวหนูสมัครให้หนูสมัครเป็น
ต้องมีเบอร์โทร แต่พี่เข้าไลน์กับเข้าเฟซบุ๊กไม่ได้
แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาห้องแคทเกมเราใหม่นะคะ พี่ลาโต้มาหนูสมัครเป็นหนูสมัครเป็น พี่ลาโต้มาค่ะหนูสมัคร ไม่ใช่ไม่ได้เข้าในนี้
ก็ตอนแรกพี่กดน่ะมันเข้าอันเนี้ยพี่พี่สมัครอยู่พี่เข้าไปในกล้อง
นี่ เอ้า
ก็บอกแล้ว เว้ย
แป๊บนึงนะคะทุกคน
พวกอัน
ของพี่ของพี่เรามันทำไม่ได้อะทุกคนค่ะ
เอาแล้วก็ทำไมไม่กินล่ะ
เอาต่อ
สมัครยูทูบเบอร์อยู่
ผมไม่ได้อะทุกคนงั้นเราไป cast เกมกันต่อ ปะ เรายังไม่ได้เริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ
ยามามา
ทุกคนค่ะ
บูเจ เจสซี่โน
โอเค นี่ไงคะ ถึงห้องเล่นเกม อาจจะไม่ค่อยเห็นเรานะคะ
แล้ว
ทุกคนเห็นไหมหน้าจอเราเป็นหน้าจอแบ็คพิง
ออโต้ดูเข้าไลน์เป็นไหมเนี่ย นี่ออโต้ถ่ายมาอันนี้ออโต้ถ่ายมา
นี่ค่ะ จะบอกทุกคน เราจะเล่นเกมอะไรดีคะ เล่นเกม
เฮ้ยเป็นรูปผี แต่เราต้องทำให้มันเห็นเกม ผีเหรอ
นี่นะคะ
ผีดอก
นี่คือ
ผีดอก ใครเข้าไลน์เป็นบ้าง
เกมของเรานะคะ งั้นวันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์ดีกว่า
พี่โกรธแล้วนะ
นะคะ
อาโต้มีโทรศัพท์
โทรศัพท์เรานะคะก็จะเป็น
อาโต้มีกี่โทรศัพท์กี่เครื่อง
พอเปิดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นหน้าจอแบ็คพิงนะคะ
หนึ่ง อาโต้มีโทรศัพท์กี่เครื่อง หนึ่งเครื่อง
แล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะคะ
จะบ้าเหรออานิวให้อีกหนึ่งเครื่องมา
เข้าเลย นี่นะคะ
อานิวเลิกให้แล้ว
นี่ เห็นไหม
อานิวมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
สอง
แต่โทรศัพท์เครื่องนึงอะเครื่องเก่าอานิวอยู่ไหน
เอาก็เครื่องนี้ไงหนูใช้ถ่ายลง YouTube ส่วนเครื่องนี้หนูใช้ เอาไว้เปิดเพลงเวลาจะร้อง
แล้วตอนนั้น
อันนั้นหนูให้ออโต้ยิง
นี่ดูนี่
นี่ค่ะ
แล้วออโต้กับอานิว
หน้าจอแรกนะคะ
แล้วออโต้กับพี่จะใช้อะไร
จะรีวิวนะคะ
นี่ แล้วออโต้อานิวออโต้กับพี่จะเล่นเกมยังไง
หน้าจอแรกนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีอันนี้ด้วยนะคะ
แล้วเราจะถ่ายยังไง ต้องเลือกโทรศัพท์ที่มันสามารถ
อันนี้มันมีให้อยู่แล้วนะคะ
เล่นเกมได้
อันนี้ก็ด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นที่โหลดเกมนะคะ อันนี้เป็นนาฬิกาอันนี้ที่ตั้งค่า
เหมือนพี่ลืมอะไรบางอย่างไปออโต้นี้หน่อย
ส่วนอันนี้เข้าไปนะคะ ก็จะมี Google แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ search หานะคะ search หา เป็นแผนที่นะคะ แล้วก็ YouTube แล้วก็แอปอันนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูอีกหน้าจอหนึ่ง อันนี้เป็นแอปแบบ ประหยัดพลังงานนะคะ แอปประหยัด แอปประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแอป เออ เป็นแอปถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นแอปเก็บรูปของเรานั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี้ค่ะ เป็นที่ทำอาหาร อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นก้อนเมฆดูนะคะ ดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอันนี้นะคะที่ทุกคนรู้นะ อันนี้เป็นอัลบั้ม อันนี้เป็นที่อันนั้นนะคะ อันนี้เป็นโน้ต อันนี้เป็น เรายังไม่เคยใช้นะ อันนี้ก็เป็นแอปต่างๆนะคะ
ออโต้เอานิ้วมา
อันนี้ก็เป็นแอปนะ อันนี้ก็แอป ถ้าเกิดเข้าไปนี้เป็นกล้องนะคะ เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ TikTok แล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็น Shopee แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ ต่อไปเป็น
ทำอะไรเหรอ
แอปต่างๆ แล้วต่อไปก็เป็นที่โทรเสียตังค์นะคะ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นเหล่าแบ็คพิงทั้งหลาย อันนี้คือโทรหาแบ็คพิงนะคะ อันนี้คือ Free Fire ส่วนนี้คือที่เปลี่ยนหน้าจอเป็นแบ็คพิงนะคะ เออทุกคนค่ะ มีคนอยู่บนหัวเราค่ะ ส่วนในนี้นะคะเป็นแอปโทรหาเหมือนกัน
แม่
ทั้งหมดนี้เป็นแอปโทรหาหมดเลย ส่วนอันนี้เป็นเกมคุณครู เกมเต้น เกม Minecraft นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ
อันนิวอันนิว อันนิวไปเอาโทรศัพท์ออโต้ให้หน่อย
อยู่ไหน
ออโต้ไปแล้วอยู่ในบ้าน
อืม ไม่ได้นะคะ ต่อไปเราจะทำในโทรศัพท์เลย
อันนี้ไม่ต้องบอกท่านผู้ชมหรอก
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก็แล้วกันนะคะ เราจะพาเล่น TikTok กัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะคะ เห็นไหมกล้องสวยมาก
อันนี้มาสมัครมาสมัครไลน์พี่หน่อย
โอเคเข้ามาเลย
อยู่นี่แบบโทรศัพท์พี่ชาร์จอยู่
โอเค
ต้องสมัครไลน์พี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอออกไปสมัครไลน์ก่อนนะคะ
สมัครไลน์พี่
สมัครไลน์เหรอ อึ๊บ โอเค
น้องๆคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ
นี่อืม
Hello, มันจะเดมิด
แป๊บนึงนะคะทุกคน ออกยังไงพี่ละโต้มาตรงนี้นะคะ อันนี้ O E E อีเมล อีเมลพี่ละโต้อะไร อีเมลพี่ละโต้
อีเมลพี่ไม่รู้ แม่
อีเมล รหัสผ่าน นั่นนะคะ
แต่ผมใช้นานนะแม่ โอ้
เข้าไปที่กล้องนะ
อันนี้อีเมลคืออะไรหรอ
อีเมล ไม่รู้ว่าหนูก็ไม่รู้มัน เป็นรหัสผ่าน
เราจะกดออกทำไม ทำไม
ค้นหานะคะ YouTube ใช่ไหม
อืม
YouTube
กดแล้ว มันก็กดให้อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
สรุปทำไม่ได้นะคะทุกคน เสียใจด้วย ฮันเนี่ยเรามาเล่นเกมเครื่องพี่เราเถอะ
อืม ไม่ให้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นค่ะเราไปเล่นเฮเดกัน โอ้ ป่ะ โอ้พระเจ้าจอร์นยอดมาก เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะคะทุกคน เปลืองไฟ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย